วันนี้วันที่ 22 เดือนเมษายน 2568 เวลาขณะนี้ก็ตี 5กับอีกประมาณ 30 นาที เห็นอยู่นี้ก็ที่บริเวณ สถานส่วนกลางของ โดมมหาเจดีย์ของวัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานีวันนี้ก็เป็นวันคุ้มครองโรค และวัน คล้ายวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของ ท่านเจ้าคุณ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย วันนี้ก็มีพระภิกษุ พระมหาเถระพระเถรานุเถระ เจ้าอาวาสทั่วประเทศ ได้มา เจริญพระพุทธมนต์ เพื่อคุ้มครอง โลกให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข แล้วก็จะมีศรัทธาญาติโยมทั่วสารทิศทั่วประเทศทั่วโลกที่มีความ ศรัทธาเลื่อมใส ในพระพุทธศาสนาใน กิจกรรมของวัดพระธรรมกาย และบริเวณด้านทิศตะวันตก อันนี้ก็เป็นวิหารคด ที่เห็นนู้นเป็นโดมรูป โดมเจดีย์ เป็นเจดีย์ทองเหลืองอลามงามตา อันนี้ก็มีหลวงพ่อหลวงพี่ภิกษุสามเณร จากวัดต่างๆอันนี้ก็เป็นสถานที่ที่จะให้พระสงฆ์ ได้มารับสังฆทานวันคุ้มครองโลก ก็มี กองอยู่กองยาเวชภัณฑ์ต่างๆส่วนของจังหวัดนครราชสีมาก็อยู่ ซอย 7/6 ซอย 7 ซอย 7/16 ซอย 7/17 ซอย 7/18 อยู่ทางด้านทิศ ตะวันออกของวิหารคด ตอนนี้ก็มีพระ สงฆ์ พระสังฆาธิการระดับเจ้าวาดเจ้าหน้าตำบลเจ้าหน้าอำเภอ เจ้าคณะจังหวัดพระมหาเถระ พระเถระชั้นผู้ใหญ่ ก็กำลังมาถึงแล้วบางส่วน อันนี้ก็ด้านทิศนู้นก็เป็นด้านทิศตะวันออกอันนี้เป็นโซนของ ภาคอีสานนครราชสีมาชัยภูมิศรีสะเกษ ไปนู้นยาวเลยภาคอีสานอยู่ทางด้านทิศตะวันออก ของวิหารคด เมื่อสักครู่นี้ก็ไปสัมภาษณ์แล้วโคราชอำเภอบัวใหญ่ บัวใหญ่กลุ่มหนึ่งมาแล้ว บัวใหญ่กลุ่มหนึ่งมาแล้ว ตอนนี้ขามสแกแสงก็กำลังเดินทางมา <laughs> ขามสแกแสงกำลังเดินทางมา ตอนนี้พระสงฆ์ท่านกำลังก็เดินทาง มาถึงแล้วบางส่วน แต่ว่าก็กำลังเดินทางมาที่อยู่ไกลๆก็มา ตั้งแต่เมื่อวานมาพักอยู่ที่นี่ วัดพระธรรมกาย อันนี้ก็เป็นเจดีย์จอยักษ์จอใหญ่ จอยักษ์จอใหญ่ถ่ายทอดให้เห็นให้รู้ให้ดู ภาคปฏิบัติในภาคเช้า GBN วัดพระธรรมกาย งานบุญวันอาทิตย์ที่ 20 อันนี้เป็นงานบุญของพระธรรมกาย อันนี้ตั้งแต่ปีพ.ศ. 65 เป็นภาพที่เอามาฉายให้ดู กิจกรรมของวัดพระธรรมกาย เจดีย์นะครับ ส่วนอาหารก็ อยู่ทางโซน โซนใครโซนมันโซนภาคตะวันออกภาคอีสานก็อยู่ทางด้านทิศตะวันออก ภาคเหนือภาคกลาง ก็อยู่โดยรอบขอบชิดเลยทีเดียวอันนี้ เป็นบรรยากาศ วิหารคด
กราบถวายความเคารพ คุณพ่อพระมหาเถระพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูง กราบถวายการต้อนรับทุกรูปที่เมตตามาเป็นเนื้อนาบุญ ในพิธีถวายอาหารสังฆทาน 40,000 วัด ในวันคุ้มครองโลกที่ 22 เมษายน 2568 นะครับ สำหรับตอนนี้ก็เป็นเวลา ตี 5:30 นาที ก็ กราบถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่ เดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว หรือว่าเดินทางมาถึง กลางคืน
อันนี้ก็เป็นสถานที่รับสังฆทานของ
แล้ว เดินทางมาถึง
พระมหาเถระระดับเจ้าคุณ
ถวายการต้อนรับทุกรูปนะครับ
ระดับเจ้าคุณ พระราชาคณะ
สำหรับตอนนี้ก็กราบนิมนต์
ครับ
พ่อทุกรูปนะครับ ได้ทำภารกิจส่วนตัว เก็บ สัมภาระส่วนตัวของหลวงพ่อนะครับ บาตรมุ้งกลดจีวรต่างๆนะครับ ในเวลา 6 โมงเช้าอีกครึ่งชั่วโมงนะครับ คณะพระลูกพระหลานของหลวงพ่อก็จะได้ พาหลวงพ่อไปยังจุด